ของสมนาคุณอีกมากมาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดบางแคค่ะ ก็มาตอนช่วงเย็นนะคะ 5:30 วันนี้วันที่ 16 มิถุนายนนะคะ พ.ศ. 2565 ค่ะ พาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศนะคะ เย็นตาโฟทรงเครื่อง สิงห์ทองเบเกอรี่ค่ะร้านนี้ ขนมไทยเจ๊น้อยบางแคนะคะ ร้านใหญ่เลย โหของกินเยอะค่ะ พวกขนมไหว้ขนมอะไรก็มีนะคะ ขนมงานมงคล ตลาดสดสิริเศรษฐนนท์ค่ะ ผลไม้ โลละ40เงาะ35ลูกใหญ่ๆ ไอ้แก้วมังกรโลละ20เองอ่ะเพื่อนๆ โหขายถูก เดี๋ยวดูทุเรียนสิ อันนี้หัวหมูพะโล้เฮียตีนะคะ ดูเบอร์ เจ๊แหม่ม เป็ดพะโล้ โหทุเรียนหอมมากค่ะ ทุเรียนหมอนทองจันทร์โลละ120เอง โหสวัสดีค่ะ โหสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผลไม้ถูกนะคะ พูดถึงตลาดนี้ของถูกค่ะ เมื่อกี้ริศเดินเลยมาทางโซนที่เป็นพวกของสดนะคะ ก็ถูกของสดผักเผือกอะไรนี่กำละ5 บาทเท่านั้นเอง กุ้งอะไรมีนะคะ เย็นๆก็มีขาย ตรงนี้เป็นผลไม้เลย หัวหมอนทอง130 120นะคะ สวรรค์ของคนรักทุเรียนเลยค่ะ ตรงนี้เป็นห้างวันเดอร์นะคะ มีไข่ ปลีกส่งค่ะ ตรงนี้เป็นพวก วัตถุดิบอุปกรณ์ในการทำอาหารนะคะ ห้างวันเดอร์ น้ำเก๊กฮวยเป็นถุงๆ เสื้อผ้า นึกถึงสมัยเด็กๆเลยค่ะ มากับยายนะ <laughs> ชีวิตลิศเนี่ยก็จะพูดถึงยายเยอะนิดนึงนะคะ ตอนเด็กๆลิศจะอยู่กับยาย เวลาไปไหนอะไรเงี้ย ถ้าช่วงเด็กๆก็จะมากับยายนะคะ
ใส่ได้หมดมันลุ้นขนมต่อย
ไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะลิศก็ยังจำว่าเป็นของขายอยู่สองฝั่งแบบเนี้ย ของเยอะ จะเปลี่ยนก็คือความเจริญนะคะ มีรถไฟฟ้าแล้ว มีห้าง ฝั่งตรงข้ามเป็นคอนโด ร้านนี้ศศิมานะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง แกงถุงละ30ข้าวแตนตาต้า ทองม้วน 20 บาท ขนมปัง น้ำปั่น แผงเสื้อผ้าแล้วก็เป็นร้านพวกกระเป๋า รองเท้านะคะ โชคพาณิชย์ นี่แหละ สมัยเก่าจริงๆเลย ชอบแบบนี้มาก เห็นร้านแบบนี้แล้วนึกถึงสมัยเด็กๆนะคะ รองเท้าชุดนักเรียน ความคลาสสิกก็คือการสอยอย่างนี้แหละค่ะ
จากบริษัทไม่เอาเนี่ยลืม
ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ เป็นพวกข้าวแกงนะคะ กับข้าว ร้านลุงบัง อยากกินอะไร เอาต้มจืดหน่อไม้ค่ะ มีไข่พะโล้ด้วย เท่าไหร่คะ
20
ถุงละ20 บาทเหรอคะ
20 30
เอา 30ได้ไหม ถุงละ20ยังมีให้เห็น ขอบคุณค่ะ
รวยเลยแหละ
20 30ข้าวธรรมดา5 บาทค่ะ มีน้ำจับเลี้ยงด้วยนะคะ ป้าน้อยค่ะ ขนมหวานป้าน้อยค่ะ กล้วยบวชชีนะคะ
เอาต้มถั่วเขียว2 ถุง
MRT บางแคนะคะ มาถึงเลย เมื่อก่อนเป็นอะไรบ้างก็จำไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้มีกุยช่ายตลาดพลูนะคะ อยู่ด้านใน เก่าแก่มากค่ะ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ
มาจากไหน
ช่องYouTube ค่ะ Richie on the way ค่ะ รีวิวเกี่ยวกับของกิน Street Food ค่ะ
ครับครับครับ คุณท่าตลาดภูแต่ขายที่บางแค
กุยช่ายตลาดพลูสาขาที่บางแคนะคะตลาดพลูเจ้าเก่าค่ะ
ครับ สเตชั่นมาร์เก็ตบางแค สองข้ออย่างนี้ครับ บอกไว้เลยอร่อยมาก
หอมมากด้วย เดี๋ยวอดใจไม่ไหวนะคะ วันนี้เพิ่งจะกินกุยช่ายไป ขอบคุณมากนะคะเฮีย
ครับจะโปรโมทด้วยนะ
จ้า
อันนี้ต้องหั่นไหม ครับผม
กิน เมื่อวานเนี้ยเพื่อนๆลิศเพิ่งกินกุยช่ายไปนะคะ <laughs> กลิ่นกุยช่ายยังอยู่ที่ตัวอยู่เลยตอนเนี้ย <laughs> คือร้านที่ลิศไปถ่ายมานะคะ กุยช่ายเขาไส้เยอะมาก ผักเยอะมาก เต็มที่เลยอะผัก <laughs> ชื่อร้าน หมวยแบะกล้วยนะคะ แต่ว่าเขามีกุยช่ายด้วย ร้านนี้เขาขายแบะกล้วยหรือมาไหลโกนะคะ อยู่ที่เยาวราชกับสำเพ็ง ลิศก็ซื้อกุยช่ายเข้ามาด้วย ไส้แน่นมากเพื่อนๆ แต่เป็นกุยช่ายนึ่งนะคะ ไม่ใช่กุยช่ายทอดแบบเจ้าเมื่อกี้ ก็เลยวันนี้กินไม่ไหวอะจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะ อยากกินอยากซื้อนะคะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ก็ร้านพวกนี้น่าจะเป็นร้านเก่าแก่แล้วนะคะ ขนมแบบนี้มีหลายเจ้าค่ะเพื่อนๆ ถุงละ20เนี่ย ขนมแบบโบราณน่ารักนะ ขนมปังปี๊บก็มีนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ปี๊บเล็กๆ มีแครกเกอร์มีอะไรด้วย ถั่วก็มีนะคะ พวกถั่วกรอบแก้ว พวกอะไร ทอฟฟี่กะทิก็มีค่ะ โอ้ น่ากินจังอ่ะ 20 บาทซื้อได้หลากหลายมาก มีร้านสังกพันธ์นะคะ ร้านทองก็เยอะค่ะที่เนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้า เริ่มมืดแล้วนะคะ 6 โมงกว่าแล้ว เสื้อผ้าค่ะ JR คิด ย้ายมาจากห้างวันเดอร์ เสื้อผ้าเด็กนะคะ มีอะไรกินอีก
เอาหมอผิดเราใจมาเจ้า01แล้วจะ106
ถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปเอกชัยกาลประพฤกษ์นะคะ ตรงไปเป็นกาญจนาภิเษก มีร้านอาม่าบะหมี่เกี๊ยวเจ้าเก่า บะหมี่หมูแดง มีข้าวคลุกกะปิค่ะ ข้าวคลุกกะปิต้องน่าจะกินวันนี้นะ น้ำชาปั่น นั้นอะไร มีหมูสะเต๊ะค่ะ มีน้ำปั่นชากาแฟนะคะ โอ้ปอเปี๊ยะสดเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอาหารอีสานนะคะ พาออก ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอาม่า หนูอยากกินอ่ะ เอาเป็น เกาเหลาค่ะ
ใส่ทุกอย่างนะคะ
เอามีลูกชิ้นป่ะคะมีอะไรบ้าง
มีลูกชิ้น หมูสด หมูตุ๋นสับ
เอาทุกอย่างค่ะ
น้ำข้นน้ำใสครับ
น้ำใสค่ะ
ครับผม
นี่ออกรายการหลายรายการนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอาม่า เท่าไหร่คะ
50จ้ะ
โอ้ยน่ากิน ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
จริงๆเขาต้องกินน้ำข้นนะ <laughs> ลืมไปแล้วขอบคุณค่ะ
อ๋อเปลี่ยนได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะน้ำข้นนี่เขาจะ
น้ำพะโล้
น้ำพะโล้อ๋ออยากกินอ่ะซื้อน้ำพะโล้ด้วยดีกว่า
ได้ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซื้อ
ลืมไปนะว่ากินหมูตุ๋นมันต้องกินน้ำข้นเนาะ
ได้
ใจดีด้วยค่ะ ซื้อเพิ่มแล้วกันค่ะน้ำ
ไม่เป็นไรครับ
อยากได้น้ำพะโล้ ต้องชิมน้ำพะโล้นะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะโทรมาสั่งไว้ก่อนได้ใช่ไหมคะเบอร์โทรตามนี้เลยไหมคะ
ครับผ ม ได้ครับได้ มีเบอร์นี้เลยครับ
มี Delivery ไหมคะ
มีทุกอย่างครับยกเว้นฟู้ดแพนด้า
อ๋อมี Delivery นะคะ
มีไลน์แมน
ทุกค่ายเลย
โรบินฮูดมีหมดยกเว้นฟู้ดแพนด้าไม่มี
ยกเว้น Food Panda ขอบคุณมากนะคะร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอาม่าค่ะ
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อยู่ตรงMRT บางแคเลยนะคะ ลิลืมไปลินึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำตกอะค่ะที่ใส่เลือดก็เลยเอาน้ำใสมา เจ๊เหว่าวค่ะร้านยำนะคะ อุ้ยน่ากิน หุยสีสวยมากเลยอะ สวยมากเลยอะ ขาหมูแปลงนามนะคะ ช่วงกลางคืนน่าจะมีของกินเยอะเลยอะค่ะเพื่อนๆอันนี้พรชัยข้าวมันไก่นะคะ นี่แดดทิ้งแสงสุดท้ายค่ะ แรงมาก โอเด้ง ขายหันหน้าสู้แดดเลย ลูกชิ้นทองนะคะ ลูกชิ้นทอด โอ้ ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดง <laughs> มีแต่ของที่อยากกินนะคะ เต็มถุงไปหมดแล้วตอนนี้ มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย อันนี้อะไร ปูกระเป๋าหนักมากแล้วเพื่อนๆ ถุงใหญ่มาก <laughs> ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ มีน้ำพริก นี่ น่ากินมาก บัวลอยน้ำขิงนะคะ เดินสุดออกมาแล้วนะคะ ออกถนนอะไรเนี่ย โรงเรียนค่ะ โรงเรียนนิมมารดีนะคะ แล้วก็บ้านบางแคค่ะ วัดรางบัวนะคะ หลังริดร้อนไปหมดแล้วนะคะ สะพายย่าม <laughs> กลับบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวกว่าจะข้ามฝั่งไปพระนครนะคะ ดึกแน่ๆเลย เพราะช่วงเย็นรถจะติดค่ะ ขึ้นมาปิดคลิปกันด้านบนดีกว่านะคะ จะได้ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะคะ ก็ ตรงไปก็ถนนเพชรเกษมนะคะ กลับบ้านริดได้แล้วนะคะ วัดนิมมารดีค่ะ โรงเรียนนิมมารดีนะคะวัดรางบัว ไปเอกชัยได้นะคะ เลี้ยวซ้ายไปที่รถเลี้ยวมาเนี่ยค่ะ ดูความเจริญนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ